พี่น้องวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นำเรามาให้อยู่ในสถานนมัสการของพระองค์พระนิเวศแห่งนี้เป็นพระนิเวศแห่งการอธิษฐาน เป็นนิเวศแห่งการนมัสการ พระเจ้าบอกว่าความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า เขาจะสรรเสริญพระเจ้าเสมอ เขาจะ มาเถิดที่เราสัมผัสพระเจ้าผู้ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา ขอที่จะ say hallelujah โอ้ที่แกได้ปาที่แก say
ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย
ใจข้าสงบ
สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นชม
ในความรัก
ในความรักความเมตตา
วิญญาณของข้า
วิญญาณข้าได้สัมผัส
ข้าได้สัมผัส
พระองค์
พระ เธอขอ เธอขอ
เธอ
รับใช้
ใช้
แม่ จะขอ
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 ติดตาม จะรักและมี
สุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้า โอ้พระเจ้าลูกคนนี้ยังมีหัวใจจะรับใช้พระองค์
รับใช้จนกว่าชีวา
มาเถิดพี่น้องที่รักของข้าพระองค์ อยู่ในพระนิเวศก็ดีกว่าในที่อื่นใด เอเมน เอเมน เอเมนพระเจ้า โอ้พระเจ้าเราคิดถึงพระนิเวศของพระองค์คิดถึงที่การทรงสถิตของพระเจ้า โอ้พระเจ้าผู้ปลดปล่อยเรา โอ้พระเจ้าผู้นำข้าพระองค์
ปลอดโปร่งและได้ ผ่อนคลาย
ใจข้าสงบ
สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นชม
ในความรัก
ในความรักความเมตตา
วิญญาณของข้า
วิญญาณข้าได้สัม
โอ้มีข้ามากันเซเมน โอ้มีโอชูมือสู่ฟ้าสวรรค์ข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระเยซู
จะไว้ รับใช้ ตามน้ำพระทัย
และจะขอ
จะขอ ติดตาม
ลูกคนนี้จะติดตามพระองค์
จะรักภัก
อีกครั้งในพระเยซู โอ้พระเจ้าเป็นจอมเจ้านาย
พระองค์เป็น
โอ้เสียงฉันให้เสียงของเราด้วยความหัวใจเต็มใจต่อพระเจ้า
รับใช้จนกว่าชีพ
ให้พระองค์เป็นจอมเจ้านายให้พระองค์เป็นจอมเจ้านายในชีวิต
รับใช้จนกว่า
ให้พระองค์ให้พระองค์เป็นจอมเจ้านาย
พระองค์เป็นเจ้านาย
จะรับใช้พระองค์
จะรับใช้จนกว่าชีพวาย
ข้าขอ เธอ ลูกของพระองค์อยู่ที่นี่
ใช้
ผู้รับใช้ของพระองค์อยู่ที่นี่
พระทัย
ข้าพระองค์คิดถึงพระองค์และพระนิเวศของพระองค์มากที่สุด เป็นพระคุณพระเจ้าเอเมน
ติดตาม
จะรัก
จะรักภักดีสุดใจ
ให้พระองค์
เป็นเจ้านาย
ลูกคนนี้ยินดีรับใช้
รับใช้จนกว่าชีพวาย
โอ้ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์เพียงผู้เดียวที่ทรงสมควรพระเจ้า โอ้ไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรข้าพระองค์รู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่โอ้พระเจ้าทรงควบคุมสถานการณ์อยู่โอ้ข้าพระองค์รู้จักพระเจ้าโอ้ข้าพระองค์ปรารถนาถวายแด่พระเจ้า ถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงคู่ควร พระเจ้าผู้ทรงสมควร มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นพระเจ้า เอเมน
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปล
เอเมนเอเมน
ง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ
ตัวเราอาจจะหวั่นไหว
ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิ
เป็นพระเจ้า
ม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป
พระเจ้าเพียงผู้เดียว
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
ทรง
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี
พระองค์ผู้ทรงแสนดีและไม่มี
และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
โอ้ใช่แล้วพระเจ้า ใช่แล้วพระเจ้าเราอยู่กับพระองค์ เราอยู่กับพระองค์ในเวลานี้
วันที่แดดจะแผดเผา
พระเจ้าทรงเป็นเงาร่มเย็น
ทรงเป็นเงาร่มเย็
เป็นความรัก
น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ
คืนและวันที่เหน็บหนาว
คืนและวันที่เหน็บหนาว
พระองค์อยู่ข้างเรา
พระองค์อยู่ข้างเรา
ทรงเป็นพระเจ้า
เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป
เอเม น เพราะพระเจ้าทรงสมควรเอเม
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริ
น ที่จะรับการสรรเสริญ
ญ
พระเจ้าเพียงผู้เดียว
พระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการโมทนา
รับการโมทนา
เพราะพระองค์แสนดี
พระองค์ผู้แสนดี
และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร
โอ้พี่น้องที่รักของข้าพระองค์พระเจ้าทรงสมควรจริงๆพระเจ้าทรงสมคว
ที่จะรับการสรรเสริ ญ
ร
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริ
เอเม น พระเจ้าเพียงผู้เดียว
ญ พระองค์ทรงสมควรที่จะ รับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี
แสนดี
และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการสรรเสริญ
โอ้ด้วยเสียงของเราบอกพระเจ้าว่าพระองค์ทรง
สมควรที่จะรับการสรรเสริญ
พระเจ้าเพียงผู้เดียว
สมควร ที่จะรับการสรรเสริญ
พระองค์ผู้เดียว คู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียว สมควรสรรเสริญ
ชาลาบาริยาบาชันดา
เรานมัสการ เทิดทูนพระบิดาเราปรารถนา อยากชมพระพักตร์ชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียว คู่ควรพระสิริ พระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ สมควรสรรเสริญเพราะเรารักพระองค์ เรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์
เราจึงยกพระนามพระองค์
นมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ให้เรายกพระองค์ให้เราสัมผัสพระองค์ด้วยกัน
พระองค์
ผู้เดียวสมควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ
เรานมัสการเทิดทูนพระบิดาเราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระพักตร์คู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียว เรารักพระองค์ เรารักพระองค์ เราจึงยกพระนาม
พระองค์
เราเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนาม
พระองค์
เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนาม
พระองค์ ชาลาบาเบียบาชันดาราบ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 าเบียบาชันดา ฮาเลลูยา พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ที่ประทับของพระองค์ทรงบริสุทธิ์ พระนามของพระองค์ทรงบริสุทธิ์ ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบได้กับพระองค์ เช้านี้เราทั้งหลายได้เข้ามา เพื่อจะบอกว่าพระองค์ทรงสมควรรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ พระองค์ทรงทำลายสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนออกไปจากชีวิตของเรา พระองค์ทำลายอำนาจแห่งบาปออกไปจากชีวิตของเรา และพระทรงเรียกเราให้เข้ามาอยู่ในสถานที่บริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบได้กับพระองค์ ผู้ที่รับการไถ่แล้วก็เป็นสุข ผู้ที่รับความรอดแล้วก็ เข้ามาเพื่อจะขอบพระคุณ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสร้างชีวิตของข้าพระองค์ ขอทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เจิมเหนือชีวิตของข้าพระองค์ชำระใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า โอ้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ เพราะเรารักพระองค์ เรารักพระองค์ และปรารถนาจะอยู่ใกล้พระองค์ เพราะพระองค์ผู้เดียว ที่ทรงสมควรจะรับการสรรเสริญ พระองค์ผู้เดียวที่ทรงสมควร รับการโมทนา ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระธรรมเอเสเคียล บทที่สิบเอ็ด ได้ ในข้อที่สิบเจ็ด บอกว่าเพราะฉะนั้นจงกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เราจะรวบรวมเจ้าทั้งหลายมาจากชนชาติทั้งหลาย และจะชุมนุมพวกเจ้าจากประเทศที่เจ้ากระจัดกระจายไปอยู่นั้น และเราจะมอบแผ่นดินอิสราเอลให้พวกเจ้า และพวกเขาไปอยู่ที่นั่นเขาจะรื้อสิ่งที่น่าขยะแขยงสิ่งที่น่าเสียเอียนออกไปจากที่นั่น เราจะให้ใจเดียวเราจะแก่เขาทั้งหลาย เราจะใส่วิญญาณใหม่ไว้ภายในพวกเขา เราจะนำใจหินออกไปจากเนื้อของเขา และให้ใจเนื้อ แก่เขาทั้งหลาย เพื่อเขาจะดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเรารักษากฎหมายของเรา ทั้งทำตามสิ่งเหล่านั้นและเขาทั้งหลายจะเป็นประชาชนของเราเราเองจะเป็นพระเจ้าของเขาทั้งหลาย พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ ได้ พูดถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นคือว่า พระเจ้าต้องการที่จะขจัด สิ่งที่ เป็นปัญหาออกไปจากชนชาติอิสราเอลรูปเคารพ การแต่งงานกับคนต่างชาติ การเห็นแก่ตัวการเอาเปรียบการกดขี่ข่มเหงคนอื่น และพระเจ้าต้องการที่จะให้เขากลับมา เป็นประชากรของพระเจ้า ในเวลานั้นเยรูซาเล็ม ถูกทิ้งร้าง เขาก็จัดกระจายเป็นเชลย แต่พระเจ้าได้สัญญาว่า จะมีวาระที่เขาจะกลับมา และดำเนินชีวิต กับพระเจ้า อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระเจ้าได้ทรง ย้ายเขาออกไปนั้นพระเจ้าบอกว่า เขาจะอยู่ในที่ซึ่งพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย และระหว่างที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเขานั้น พระเจ้าก็ทำลายสิ่งที่น่าเสียเอียนขยะแขยงออกไปจากชีวิตของเขา เอาใจแข็งกระด้างออกไปและพระเจ้าจะประทาน ใจเนื้อให้ในวาระสุดท้าย พี่น้องครับเวลานี้เราอธิษฐานด้วยกัน เราต้องวางมือที่ใจของเราด้วยกันว่า ให้เราเป็นคนหนึ่งที่เดินติดตามความบริสุทธิ์ของพระเจ้า อย่าให้เราติดตามสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งของโลกนี้ที่ไม่ดี มีหลายอย่างในโลกนี้ที่ดี ที่ที่เป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่ว่า อย่าให้ใจของเรานั้นไปพันผูกกับ สิ่งที่อยู่ในโลกหรือสิ่งของต่างๆในโลก แต่ใจของเราพันผูกกับพระเจ้า ใจของเราอยู่ที่พระเจ้า ใจของเราเป็นใจใหม่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วย โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาพระองค์กระหายหาพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโอ้เราก็หายหาพระองค์มากกว่าทุกสิ่งข้าแต่พระเจ้าเราต้องการพระองค์มากกว่าทุกสิ่งข้าแต่พระเจ้าโอ้จิตใจของเราทั้งหลายอยากจะพบกับพระองค์ โอ้พระบิดาเจ้าข้าโปรดประทานความสดชื่นภายในจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด ขอพระเจ้าเมตตาด้วยข้าแต่พระเจ้า โอ้เมื่อถึงวาระหนึ่งที่คนที่กระจัดกระจายคนที่หมดหวังคนที่ขาดกำลังพระบิดาเจ้าจะกลับมาหาพระองค์เขาจะมาหาพระองค์จะกลับมาหาพระบิดาที่รักเขา จะกลับมาในพันธสัญญา จะกลับมาใน ความรักของพระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าข้าในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยในนามพระเยซูเจ้าในนามพระเยซูเจ้าเอเมนพี่น้องอธิษฐานด้วยกันที่เราจะ มีจิตใจที่มีความรักของพระเจ้า ต่องานของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราดูแล ต่อคนที่พระเจ้ามอบหมายให้เราดูแลหรือต่อครอบครัวของเรา ต่อสามีของเราต่อภรรยาเราพ่อแม่เราลูกของเรา อย่าให้ใจแข็งกระด้างทำให้เรานั้น ไม่สามารถที่จะสำแดงพระเจ้าออกไปได้ แต่ขอพระเจ้าช่วย ผมเชื่อว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องใจแข็งกระด้างแต่ว่าวันนี้ขอพระเจ้าช่วยให้เราเห็นถึง จิตใจใหม่ จิตใจใหม่จิตใจที่ อยากจะทำงานของพระเจ้าจิตใจที่อยากจะรับใช้พระเจ้าจิตใจที่กระตือรือร้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เพราะเรารู้ว่าเป็นเวลาที่ถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราข้าแต่พระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยขอพระเจ้าจุดไฟภายในของข้าพระองค์ขึ้น พระบิดาเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยที่พระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดชจุดไฟภายในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าที่เราจะกลับมาในกฎเกณฑ์ของพระเจ้ากลับมาที่จะเดินกับพระองค์กลับมาที่จะ แสวงหาความบริสุทธิ์ของพระองค์กลับมาที่แสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยโอ้ขอพระเจ้ารักษาแผ่นดินนี้ให้หายข้าแต่พระเจ้าโอ้รักษาจิตใจของคนให้หายจากความบาดเจ็บรักษาจิตใจของคนให้หายจาก การถูกเอาเปรียบหรือว่าหลายคนที่มี ปัญหามากมายในที่เผชิญอยู่นั้นข้าแต่พระเจ้าโอ้ขอพระเจ้าทรงรักษาแผ่นดินนี้รักษาให้หายข้าแต่พระเจ้าทำลายสิ่งที่เป็นความอธรรมทั้งสิ้นออกไปพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า เอเมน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  เอเมน พี่น้องพระคัมภีร์ได้หนุนใจบอกว่า ให้เราติดตามพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราและเราเป็นประชากรของพระองค์ ตลอดพระคัมภีร์นั้น ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เราพบว่าพันธสัญญานี้เป็นจริงในพระธรรมวิวรณ์ในที่สุดในบทที่ยี่สิบสองเราพบว่าพระเจ้าได้เรียกเรา กลับมาเป็นประชากรของพระเจ้าในวันสุดท้ายที่นั่นคือความสมบูรณ์แต่วันนี้อยู่ในโลกที่ไม่สมบูรณ์แต่เราสามารถที่จะ มั่นใจได้ว่าเราเป็นคนของพระองค์ พี่น้องอธิษฐานด้วยกันที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่เราจะมีหัวใจในการที่จะ เดินติดตามพระองค์อย่างแข็งแรงในอาณาจักรของพระเจ้าเราเห็นคุณค่าอาณาจักรของพระองค์ดำเนินชีวิตในอาณาจักรของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า โอ้เวลานี้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าข้า โลกและสิ่งของในโลกนั้นก็จะเสื่อมสูญไป แต่อาณาจักรของพระเจ้าจะตั้งมั่นคงนิรันดร์ วันนี้เราเป็นประชากรของพระเจ้าอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เป็นอาณาจักรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้ตั้งไว้ เพื่อประชากรของพระเจ้า จะรับใช้พระองค์ พระบิดาเจ้าในอาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรที่เต็มด้วยความชอบธรรมสันติสุขและความชื่นชมยินดี เป็นอาณาจักรที่ประกอบด้วยฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในหัวใจของคน เป็นอาณาจักรที่พระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชมีสิทธิอำนาจที่จะทำงานในชีวิตของคนข้าแต่พระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอให้คนได้กลับมาเป็นประชากรของพระองค์ อย่าให้เขาหลงเจินไปคนที่กระจัดกระจายไปคนที่ไปทำสิ่งที่ดูเหมือนไม่ถูกต้อง ขอพระเจ้าปกป้องเขาขอพระเจ้าดูแลเขาขอพระเจ้าจงช่วยเหลือเขาข้าแต่พระเจ้าพระบิดาที่เราอยากจะเห็นการยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะเห็นชัยชนะของพระเจ้าพระบิดาเจ้า โอ้พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้า ที่คนมากมายนั้นอยากจะปรารถนาจะกลับมาหาพระองค์ก็แต่พระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยให้สถานการณ์ในวันนี้ คนจะ ปรารถนาพระองค์ เพราะเขารู้ว่าไม่มีคำตอบอื่นใดยกเว้นพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาด้วย ขอพระเจ้าเมตตาด้วยในนามพระเยซูเจ้าเอเมนพี่น้องอธิษฐานเผื่อตัวเราเองให้ จิตใจภายในของเราทั้งหลายชีวิตภายในของเราทั้งหลายนั้น เข้มแข็งกับพระเจ้า มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าให้เราเดินชีวิตเพียงแค่ภายนอกแต่ภายในของเรานั้นเข้มแข็งกับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยจิตใจภายในของเรามีความเชื่อมีความรักมีความหวังในพระองค์ เป็นเสาหลักที่ ขับเคลื่อนชีวิตของเราไปกับพระเจ้า และในการดำเนินชีวิตในการรับใช้ในการทำงานต่างๆข้าแต่พระเจ้า โอ้พระบิดาเจ้าเรา รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ดลใจเรา ทำงานในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเนี่ยจะดำเนินชีวิตอย่างมีหลักในการเดินไปข้างหน้ามีหลักในความเชื่อที่เข้มแข็งในความรักในความหวังใจ โอ้พระบิดาเจ้าอย่าให้เรานั้นสูญเสีย ความหวังใจในพระองค์ อย่าให้เราสูญเสียความรักที่มีต่อธรรมิกชน อย่าให้เราสูญเสียความเชื่อหรือเป็นความเชื่อที่ผิดหรือเป็นความเชื่อที่หลอกลวงหรือเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง พระบิดาเจ้าแต่ให้เรามีความเชื่อที่ตั้งอยู่บนความจริงของพระวจนะของพระเจ้าให้เรามีความเชื่อที่ตั้งบน พระลักษณะของพระเจ้าที่ถูกต้องเพื่อที่ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นจะ มีความเข้าใจในพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราเห็นคนมากมายข้าแต่พระเจ้าข้า ที่ ในยุคแล้วยุคเล่าสมัยแล้วสมัยเล่าที่ผ่านไปนั้นพระบิดาเจ้า หลายคน ไม่ได้เก็บเกี่ยว อะไรเลยในชีวิตแต่บางคนเก็บเกี่ยวมากมายเพราะว่า พระเจ้าทรงใช้เขาและเขาทำตามพระทัยของพระองค์ พระบิดาเจ้า เรารู้ว่าผู้ที่ทำตามพระทัยของพระเจ้า ก็ได้รับสิ่งดีจากพระองค์และเกิดผลมากในงานของพระเจ้า โอ้ขอให้คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า สร้างสาวกของพระเจ้าของพระเยซูข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์จะได้รับเกียรติสูงสุด แม้ชีวิตของเราจะ อยู่ในโลกนี้เพียงแค่ชั่วคราวแต่เราจะดำเนินชีวิตถวายเกียรติพระเจ้า และใช้เวลาของเรานั้นอย่างคุ้มค่าคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า การเป็นเกลือและแสงสว่างที่ถูกต้อง พระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการตอบคำอธิษฐานมากมาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคนมากมายที่มารู้จักพระองค์และเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งคนของพระเจ้า เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์รู้อิสราเอลนั้นหลงเจิ่นไปอิสราเอลกระจัดกระจายไปหลายครั้ง แต่พระเจ้ายังมีความรักมั่นคงเรียกเขากลับมาเสมอ พระองค์ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูเจ้า เอเมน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 ขอบพระคุณพระเจ้า
อยากบอกว่า
เรารักพระองค์
สุดหัวใจ
ให้บทเพลงนี้เป็นคำสารภาพความเชื่อของเราต่อพระเจ้าด้วยกัน
ชีวิต
ขอมอบถวาย
ให้
พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป
จะอยู่ในพระทัย
พระทัย พระ
คนนี้จะอยู่
อยู่ในพระทัย พระองค์
อยาก
ขอให้เรานมัสการพระองค์ด้วยกัน รักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป
ขออยู่ในพระทัยพระองค์
ในพระทัย พระองค์
ลูกคนนี้จะอยู่
ในพระทัยพระองค์ เราจะอยู่ในพระทัยของพระองค์
เอเมน
ถ้าเรารู้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เสริมกำลังผู้เสริมเรี่ยวแรงเราเช้าวันนี้ เพราะผู้ที่ทำตามพระทัยของพระเจ้าก็จะได้รับพระพร ผู้ที่ใดที่อยู่ในมาในพระนามของพระองค์ ก็มีสันติสุขข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่กับคนของพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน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 
สามข้อแนะนำสำหรับการทำกลุ่มแคร์ในช่วงการระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า จากคริสตจักรแห่งพันธสัญญา ข้อที่หนึ่ง กรณีอยู่ในบ้านเดียวกัน หรือครอบครัวเดียวกัน สามารถทำแคร์ในครอบครัวตนเองได้ ข้อที่สอง กรณีที่ไม่ได้เข้าร่วมแคร์กับครอบครัว หรือไม่มีกลุ่มที่เข้าร่วมได้ ขอท่านให้ร่วมแคร์ผ่านระบบออนไลน์ ตามเวลาที่กลุ่มของท่านนัดหมาย ขอให้มีการแบ่งปันบทเรียนแคร์ แบ่งปันพระพร และอธิษฐานเผื่อกันและกัน และข้อที่สาม หากท่านมีความจำเป็นต้องนัดพบกับเพื่อน หรือบุคคลอื่นๆภายนอกครอบครัว ต้องมีมาตรการป้องกันเคร่งครัด ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เลี่ยงการทานอาหารร่วมกัน และดูแลเรื่องความสะอาดของสถานที่